คนขี้เกียจก็ผอมได้นะครับคำนี้คือนั่งยันยืนยันนอนยัน วันนี้นัดมีสูตรลูกชิ้นอกไก่แบบโคตรง่ายมาฝากกันเลยครับ มีของแค่ 3 อย่างนี้ก็ทำกินเองได้ที่บ้านครับ ใช้อกไก่ทั้งหมด 1 อกนะครับเลาะหนังออกนะ หนังเราจะไม่ใช้นะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นส่วนที่อร่อยสุดก็ตามนะ ก็ต้องจำใจทิ้งมันไปครับ หั่นไก่ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อที่เวลาปั่นเนี่ยจะได้ปั่นง่ายนะ วันนี้นะครับนะใช้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ อย่างนี้นะ1ก้อนนะใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยไข่ไก่1ฟองครับตอกลงไปเลย ปรุงรสกันด้วยเกลือนะครับใส่ลงไปนิดหน่อยครับแล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะครับใครชอบมากชอบน้อยก็ใส่ได้เลยครับเสร็จแล้วนะครับก็นำไปปั่นให้ละเอียดแบบนี้ได้เลยนะพอได้แบบนี้นะครับเราก็นำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 30 นาทีนะไม่รู้เหมือนกันว่าแช่ทำไมนะเห็นคนอื่นเขาทำก็เลยทำตาม 30 นาทีผ่านไปเวลาผ่านไปไวอย่างกับโกหกขั้นตอนนี้นะให้เราตั้งน้ำให้เดือดนะพอเดือดเสร็จแล้วเราก็เบาไฟนะให้น้ำนิ่งแบบนี้แล้วเราค่อยต้มลูกชิ้นนะครับใครที่ยังขึ้นรูปลูกชิ้นไม่เป็นลองใช้วิธีนี้ได้นะก็คือเอาลูกชิ้นไปปั้นไว้ในมือข้างหนึ่งแล้วเราก็บีบขึ้นมาแบบเนี้ยดูนะแบบฟลุป แบบเนี้ยคือมันง่ายจริงเว้ยแล้วก็ช้อนตักเลยนะแล้วเราก็ต้มจนกว่าลูกชิ้นของเราจะลอยขึ้นมาแบบนี้นะแค่เนี้ยเสร็จแล้ว อันนี้ลองหั่นให้ดูนะ เป็นไงโคตรน่ากินแล้วจะบอกว่าของจริงอ่ะนุ่มมากแล้วก็เด้งมากเสร็จแล้วก็จัดใส่กล่องเลยครับหรือว่าใครจะเอาไปกินที่ไหนนะก็แล้วแต่เลยจะกินที่ทำงานหรือว่าออกกำลังกายเสร็จแล้วอยากหาโปรตีนก็กินเมนูนี้ได้เลยครับหรือใครจะเพิ่มความอร่อยด้วยน้ำจิ้มซุกี้สูตรคีโตแบบนี้ก็ได้นะอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะแต่เข้าได้ครับสูตรนี้อร่อยจริง